สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับในเดือน มกราคมเนี่ยในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับจะมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าจับตามองนะครับคือจะมีดาวจันทร์เนี่ยหรือดวงจันทร์เนี่ยโคจรห่างจากโลก มากที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแต่เราจะสนใจในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์การเกิดดวงจันทร์เต็มดวง นะครับหรือจันทร์เพ็ญวันปูรณมีนะครับเราจะมองเห็นดวงจันทร์เนี่ยขนาดเล็กกว่าปกติเล็กน้อยเป็นดวงจันทร์ที่เล็กขนาดเล็กที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอิทธิพลของดวงดาวดาวพระจันทร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีนะครับนะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์ใดกับชาวลัคนาราศีมังกรนับจาก สิบแปด ไปไม่เกิน หนึ่ง เดือนนะครับสิ่งที่ทายให้ผลในมุมนี้ ชาวลัคนาราศี มังกร นะในดวงชะตาเนี่ยต้องบอกว่าคุณจะมีความโชคดีบางสิ่งเกี่ยวกับ งานนะครับกิจกรรมใดๆต่างๆทางการงานนะครับคุณจะมีมุมที่ดีนะครับนะคุณหยิบจับงานใดหยิบจับสิ่งใดนะครับคุณจะมีความสำเร็จนะครับการงานคุณมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือเหมาะจัดการงานจัดการออฟฟิศนะครับปรับปรุงสถานที่ทำงานนะครับต่างๆนะครับจะเกิดเรื่องราวที่ดีนะครับแล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่นะครับ ท่านใดที่แบบเคยนั่งที่เดิมพยายามปรับทิศปรับโต๊ะทำงานนะนะครับจะเป็นองค์ประกอบที่ดีการจัดปรับปรุงออฟฟิศสำนักงานตรงนี้นะครับนะจะนำแรงเหวี่ยงต่างๆที่ดีนำพลังงานใหม่นะครับเข้ามาสู่งานของคุณการงานมีการขยับขยายนะครับมีโอกาสที่ดีนะครับในการดำเนินในการทำสิ่งต่างๆนะครับเครดิตความน่าเชื่อถือความไว้วางใจจากผู้อื่นก็ยังเกิดขึ้น แล้วก็เป็นช่วงดวงชะตาที่ชาวลัคนาราศีมังกรที่หยิบจับงานที่ข้องเกี่ยวกับงานด้านบริการทุกรูปแบบจะมีมุมที่ดีงานราชการ งานของกินของสวยงามงานบริการทุกรูปแบบด้วยนะครับนะหรือกิจการโรงแรมต่างๆนะครับจะมีมุมที่ดีนะครับแล้วก็ ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย ท่านใดที่จับงานต่างประเทศนะครับหรือจับงานต่างๆที่เกี่ยวพันกับอสังหานะครับก็จะมีมุมที่ดีตรงนี้เข้ามานะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีโชคบางอย่างจากคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามหุ้นส่วน คู่คู่โปรเจกต์นะครับ หรือว่ากิจกรรมเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะในการทำงานร่วมให้สำเร็จอย่างเกิดขึ้นเกิดความสำเร็จมีโชคเกี่ยวกับบุตรบริวารลูกน้องหรือว่าอาจจะไม่แปลว่าจะได้ลูกค้าต่างถิ่นลูกค้าต่างประเทศหรือว่าลูกค้ารายใหม่นะครับไปถึงว่ามีลูกค้าบอกต่อก็ได้นะครับ ในดวงเนี่ยนะครับ การเงินนะครับการเงินเนี่ยจะขยับตัวไปในทางที่ดีขึ้นนะครับคุณจะมีการโฟตัวทางการเงินที่ดีขึ้นนะครับขาดเงินจะได้เงินนะครับรอเงินเก่าจะได้นะครับแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่จะมีการเดินทางไกล นะมีการจรลีออกจากถิ่นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยคุณใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์ช่วงนี้คุณจะเนื้อหอม มีเสน่ห์นิยมเสน่ห์แรงนะครับเสน่ห์เร่าร้อนจูงจิตใจผู้อื่นนะครับท่านใดที่ทำงานด้านการบันเทิงการแสดงอะไรลักษณะเนี้ยหรืองานที่ต้องสร้างความพึงพอใจจากคนอื่นไม่ว่าจะเป็น งานที่แบบ เป็นนักแสดงเป็นดารานะครับหรือว่าเป็นงานที่ทำให้คนอื่นมีความสุขทางกายนะครับความสุขทางลิ้นนะครับหมายถึงว่างานของกินทุกประเภทเนี่ยมันดีอ่ะมันจะมีขยับตัวไปในทางที่ดีนะครับ นะครับหยิบจับสิ่งใดมันสำเร็จนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับ ท่านใดที่จับงานออนไลน์นะครับก็จะไปในทางที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ต้องระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมันแปลว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าท่านใดที่ติดรอติดต่องานกับผู้ใหญ่แบบลับๆนะครับต่างๆนะครับก็จะมีมุมที่ดีนะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย การย้ายออฟฟิศย้ายสำนักงานหรือซ่อมแซมปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยหรือมี ส่วนประกอบบางอย่างของบ้านร้าวพังเสียหายนะครับของใช้ภายในบ้านพังเสียหายก็ได้นะครับแล้วก็เป็นดวงชะตาที่ เป็นช่วงที่คุณจะได้ของที่พึงพอใจทางจิตใจนะครับเหมาะทำอะไรต่างๆที่เป็นอาร์ตอาร์ตอะนะครับ ในช่วงนี้แล้วก็เป็นช่วงที่ ได้เสื้อผ้าใหม่ก็ได้ในของเครื่องใช้สำนักงานใหม่เครื่องครัวเครื่องสุขภัณฑ์นะครับหรือว่า ของใช้ต่างๆภายในที่อยู่ที่อาศัยใหม่ๆเข้ามาหรือของเครื่องใช้ส่วนตัวสิ่งของก็ได้นะครับแต่เข้ามา บางท่านอาจจะได้นาฬิกาใหม่มือถือใหม่นะครับ แล้วก็เป็นจังหวะของดวงชะตาเนี่ยนะครับที่คุณจะต้องระวังการเจ็บป่วยนะครับสุขภาพนะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับอวัยวะบางส่วนคุณจะชำรุดทรุดโทรมได้นะครับนะชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยคือแรงกำลังแรงเหวี่ยงของดวงชะตาดาวเนี่ยนะครับจะทำให้คุณเนี่ย มีพลังงานมากขึ้นนะครับพลังงานเพิ่มนะครับทำอะไรต่างๆจะรวดเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นดวงชะตาที่อาจจะมีหัวไอเดียหัวโปรเจกต์หัวริเริ่มหัวสร้างสรรค์หรือมีความคิดอยากจะลงทุนหรือมีความคิดอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆบางท่านอาจจะมีโครงการใหม่เข้ามา นะครับมีงานใหม่เข้ามามีโชคบางอย่างทางการงานเช่นได้ลูกค้าเพิ่ม นะหรือว่ารวมไปถึงว่ามีโอกาสในการขยับขยายงานนะครับหรือมีโอกาสบางสิ่งทางการงานมองเห็นโอกาสมองเห็นแสงสว่างบางสิ่งเกี่ยวกับการงาน ท่านใดที่มีคู่อาจจะได้โชคจากเพศตรงข้ามได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือสนับสนุนท่านใดที่มีคู่หุ้นส่วนในช่วงนี้อาจจะมีการร่วมก่อร่วมสร้างกิจกรรมต่างๆที่ดีเข้ามาสู่การงานของท่าน หรือไม่เช่นนั้นมันแปลว่าบางท่านนั้นนะครับจะมีโอกาสที่จะเจอ พ่อม่ายคนแก่หรือว่าแม่ม่ายนะครับหรือว่ารวมไปถึงว่ามีรักจาก ที่ทำงานนะครับรวมไปถึงว่าอาจจะเป็นรักต่างอายุนะครับมีเด็กมาชอบก็ได้ในบางท่านนะครับ ท่านใดที่มีลูกระวังลูกเจ็บป่วยนะครับ สำหรับลูกที่ยังไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้รายจ่ายจะจะมากเป็นพิเศษนะในช่วงนี้นะ นะครับแล้วก็ การทำงานร่วมกับคนที่อ่อนวัยกว่านะครับ ยังส่งแรงไปในทางที่ดีได้นะครับ หมายถึงว่าถ้ามีปัญหาใดๆก็คลี่คลายนะครับหรือทำงานร่วมกับบุตรบริวารใดๆเนี่ยก็ยัง จะกระตุ้นให้การงานมีการขยับตัวไปในทางที่ดีได้นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับยังแปลอีกทางหนึ่งว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้มีคนมาเลื่อยเก้าอี้ นะครับมีคนมาไม่เห็นดีเห็นงามกับบางสิ่งที่คุณดำเนินไปอยู่นะครับมีคนมาคอยเลื่อยเก้าอี้คุณอ่ะคอยนินทาคุณอ่ะ ครับหรือรวมไปถึงว่าเป็นช่วงจังหวะที่ การเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวญาติพี่น้องจะเกิดขึ้นบางท่านจะมีเรื่องยุ่งยากบางสิ่งเกี่ยวกับ บ้านรถนะครับหรือมีการโอนหลักทรัพย์จำนองหลักทรัพย์ เกิดขึ้นก็ได้นะนะครับแล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะมีการราศีมังกรอาจจะมีการย้ายที่อยู่ชั่วคราวหรือย้ายที่นอน นะครับแต่ว่าถ้าย้ายออฟฟิศแก้ดวงปรับปรุงออฟฟิศสำนักงานหรือที่อยู่อาศัยจะดีกับดวงชะตาหรือซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรลักษณะเนี้ยจะดีนะครับ นะแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย สำหรับคนที่อยู่ต่างถิ่นนะครับจะดีกับดวงชะตา อาจจะมีเหตุการณ์ให้คุณอยากมีความคิดอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งนะครับเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีนะครับเพราะพลังงานในการขับเคลื่อนในชีวิตเนี่ยมันเพิ่มดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับพระศุกร์กุมจุดเกิดนะครับแล้วก็มีดาวจันทร์เล็งเข้ามานะครับจะต้องบอกว่าเนื้อหอมมากมีเสน่ห์มากนะครับนะเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับก็จะมีคนมาชอบนะครับหรือว่าติดต่อกับเพศตรงข้ามนะครับได้การสนับสนุนช่วยเหลือดีนะครับแล้วก็เป็นผู้ชายเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะมี คนสวยๆนะครับที่ถูกตาต้องจิตตรงสเปคเราผ่านเข้ามาให้ได้เจอเจอนะครับได้พูดคุยกับคนถูกใจนะครับได้เห็นคนถูกใจนะครับได้ของพึงพอใจได้บางสิ่งที่มีค่าทางจิตใจเข้ามาได้เรื่องที่อารมณ์ขบขันเข้ามานะครับแล้วก็ในดวงชะตาเนี่ยมันยังแปลอีกที่ทางหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีมังกรดวงชะตายังแข็งแกร่ง อาจจะเหนื่อยขึ้นนะครับมีเรื่องเหนื่อยขึ้นมีความภาระรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นที่สูงขึ้น มีสิ่งที่ท้าทายความสามารถที่มากขึ้นนะครับนะในดวงดาวแปลลักษณะนั้นนะครับ ดวงชะตาเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับ สิ่งที่ คืออารมณ์ทางจิตใจเนี่ยนะครับอาจจะมีเรื่องเงินให้ได้จุกจิกใจนะครับเวลาได้มากับต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่ ช่วงนี้คุณอย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะครับนะนะเพราะว่า มีโอกาสได้คืนน้อยมากนะครับแล้วก็ในดวงเนี่ย ท่านใดที่เกิดลัคนาราศีมังกรที่มีการมันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้คุณจะมีการติดต่องานนอกสำนักงานนอกออฟฟิศสำหรับท่านที่ทำงานประจำหรือท่านใดที่ทำงานที่มีการเดินทางบ่อยๆหรือติดต่องานทางไกล ต่างๆนะครับจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ นี่คือดวงชะตานะครับของชาวลัคนาราศี มังกรนะครับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับอาอาจจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะ จะมีคนใกล้ตัวเข้ามาสนับสนุนให้ลาภผลบางสิ่งให้การช่วยเหลือคุณดีมากเลยทีเดียว ครับวันนี้สวัสดีครับ